คือเรารู้สึก fail มากๆ เราว่าจะไม่รีวิวแล้วว่าจะไม่ทำคลิปแล้วนะคะ นั่นก็คือ สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง Mind Plainuch Channel นะคะทุกคน วันนี้ Mind ตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าเป็นการรีวิวสินค้าครั้งแรกของ Mind เลยนะคะ ไม่ได้มีสปอนเซอร์นะคะ ก็คือจ่ายเงินเองนี่แหละนะคะ แต่ไม่เคยรีวิวอะไรจริงจังแบบนี้เลย นั่นก็คือเราอะบังเอิญไปเห็นว่ามีสินค้าตัวใหม่ออกมาเป็นรองพื้นนะคะ ซึ่งปกติแล้วอะเราเคยใช้ cushion ของเขาอยู่แล้ว นั่นก็คือตัวนี้ LaneigeNeoCushion Matte นะคะ ตัวนี้เราเคยใช้แล้วเราชอบมากอยู่แล้ว แล้วพอเรารู้ว่าเขามีรองพื้นออกมาทุกคน เราก็กรีดร้องแล้วเราก็เลยไป pre-order มา ซึ่งในไทยตอนนี้ยังไม่มีขายนะคะ วันนี้เราเลยจะมารีวิวให้ดูกันไปเลยว่า ถ้าทาครึ่งหน้าเป็น cushion ทาอีกครึ่งหน้าเป็นรองพื้นเนี่ย จะเป็นยังไงนะคะ เปรียบเทียบกัน รองพื้นของเขาก็มีหน้าตาแบบนี้นะคะ ให้ดู packaging ก่อนนะคะ packaging เขาก็จะมีความแบบสีน่ารักน่ารัก minimal style ของเขาอยู่แล้วนะคะ เปิดออกมาหัวปั๊มเป็นแบบนี้นะคะ ฝาเป็นแบบกรึบอย่างนี้ อ่ะ เป็นแม่เหล็กดูดอย่างนี้นะคะ ดีน่ารักมากนะคะ พออยู่คู่กันอย่างเงี้ยยิ่งน่ารักเลยอะทุกคน แต่พอหยิบมาปุ๊บ ดิฉันไม่อยากรีวิวเลยอะดิฉันเสียใจแล้วก็รู้สึกแบบ fail มากว่าจะไม่รีวิวแล้ว เพราะว่าอะไรทุกคน นี่คือ cushion สีเบอร์ 25N แต่สั่งรองพื้นมา 23N คือแบบ ดิฉันโง่หรือโง่ แล้วก็มารู้ตอนที่จะมารีวิวนี่แหละทุกคน ตอนที่หยิบมันมาเทียบกัน ตอนที่ได้มาครั้งแรกนะ ยังไม่รู้ด้วยว่าตัวเองซื้อผิดสี เข้าใจว่าตัวเองใช้ 23 มาตลอดนะคะ ก็แบบ เอ้ยถ่ายรูปโปรโมทนู่นนี่นะ เฮ้ยฉันได้มาแล้วนะ ฉันจะมารีวิวให้ทุกคนได้ดู ก็เข้าใจว่าตัวเองใช้ 23 แต่พอหยิบกล่องน้องออกมาปุ๊บแบบ 25 กับ 23 เราก็แบบ เอาไงดีวะ เอาไงดี สุดท้ายก็แบบเออรีวิวก็ได้ แต่ก็ต้องบอกทุกคนไว้เลยว่า รองพื้นผิดเบอร์นะจ๊ะ น่าจะลอยหรือเปล่าก็ไม่รู้ เดี๋ยวลองไปดูกันเลยนะคะ ให้ดูเปรียบเทียบกันไปเลย ต้องขออภัยในความโง่ของดิฉันด้วย เพราะฉะนั้นก่อนจะไปดูช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไปดูกัน เริ่มกันที่หน้าแบบเปลือยเปล่านะคะ แต่ว่าขอมีคิ้ว มีตา แล้วก็มีปากมานิดนึงนะคะ แต่ว่าผิวเนี่ยเป็นผิวแบบผิวสดๆจริงๆนะคะ ลงสกินแคร์ไว้เรียบร้อยแล้ว ก็พร้อมที่จะลงรองพื้นแล้วก็ cushion แล้วนะคะ ซึ่งจะให้ดูก่อนว่าหน้ามีร่องรอยอารยธรรมมากน้อยแค่ไหนก็คือนี่ค่ะ ตรงบริเวณแก้มก็จะมีกระนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เป็นรอยสิว ส่วนใหญ่จะเป็นรอยสิวบริเวณคาง แล้วก็ รอบปีกจมูกนะคะ นี่ก็คือจะลง cushion ครึ่งหนึ่งแล้วก็รองพื้นครึ่งหนึ่งนะคะ เริ่มกันที่ cushion เลย จริงจังทุกคนก็คือดูความเขรอะของเขานะคะ ดู นี่คือเราใช้มาจริงๆนะ ลง cushion ให้ดูครึ่งนี้ก่อน ก็จะมีความแบบ tone up สว่างขึ้นมานิดนึง น่าจะสักประมาณครึ่งเฉดหรือ1เฉดได้นะคะ เนี่ยก็จะมีความเป็นงานผิวดูเป็นธรรมชาติก็ยังมีรอยกระเล็กๆน่ารักน่ารักรอยสิวที่แบบขึ้นตามธรรมชาติ 1 รอบของ cushion ทีนี้เราจะลง cushion รอบที่ 2 บริเวณคาง ในกล้องถ้าเกิดมองระยะประมาณนี้นะคะ คือรอยสิวอะค่อนข้างที่จะหายไปได้เลย แต่มันมีความโนนอะทุกคนมันก็เลยยังเห็นอยู่นะคะ ต่อไปเรามาดูรองพื้น ซึ่งรองพื้นเนี่ย เดี๋ยวมาจะลองใช้คู่กับแปรงของเขา หน้าร้อยแน่นอน กดออกมาแล้ว อ่ะ นี่ก่อนเลย เสร็จใช้แปรง นี่คือ1รอบนะคะ ขออนุญาตบิวเพิ่ม ฝั่งนี้คือรองพื้นนะคะ ที่มีการบิว2รอบนะคะ ทาลงไป2รอบแล้ว เฮ้ยทุกคน เราว่าเขากริปนะ เขาให้งานผิวที่ดี แล้วก็ รู้สึกเบาสบายหน้ามากนะคะ ถ้าเทียบกับตัวรองพื้นอื่นๆ ที่ให้ความปกปิดระดับนี้นะสำหรับไม้รู้สึกว่าตัวนี้เบาหน้ามาก ระหว่าง cushion กับรองพื้นนะ ความหนักหน้าเท่ากันเลย ลง2 layer นะคะ แต่ว่า ไม่ได้รู้สึกถึงความต่างของทั้งสองข้างเนาะ แต่อย่างที่ดูในกล้องเนี่ยอาจจะเห็นแหละว่าฝั่งที่เป็นรองพื้นนะคะ ดูสว่างกว่า ไม่ใช่เพราะว่าเนื้อรองพื้นเนี่ยเฉดเขาจะสว่างกว่าตัว cushion นะคะ แต่ด้วยความโง่ของดิฉันเองค่ะ ดิฉันซื้อสีมาผิดค่ะ cushion ใช้เบอร์ 25N แต่ว่ารองพื้นใช้เบอร์ 23N นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเลือกซื้อรองพื้นกรุณามีสตินะคะ สิ่งที่สังเกตได้เห็นได้ชัดในกล้องเลยนะคะ ก็คือความใสของผิว ต้องยกให้นะ cushion นะ ฝั่งนี้มีความใสกว่า พอมาฝั่งนี้มันยังรู้สึกว่าเนี่ยแต่งหน้ามานึกออกปะความรองพื้นอะเนาะกับความ cushion มันก็ต้องต่างกัน เดี๋ยวมายจะไป clean หน้าฝั่งซ้ายนะคะ แล้วก็จะทาด้วยรองพื้นเนี่ยทั้งหน้าเลย แล้วก็จะมา finish look ให้ดูกันอีกทีนึงค่ะ finish look วันนี้นะคะ ก็ไปแต่งหน้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้เป็นรองพื้นทั้งหน้าเรียบร้อยนะคะ ก็มีการเติมปากเติมแก้มเข้าไป แล้วก็มีการปัด contour นิดนึงนะคะ ให้ดูผิวว่านี่คือผิวที่แต่งเรียบร้อยแล้ว แต่ ไม่ได้เซ็ตแป้งนะจ๊ะ แต่เดี๋ยวก่อนออกจากบ้านจะขอเซ็ตแป้งที่ T-zone นิดนึง เราจะออกไปทำธุระข้างนอกนะคะ วันนี้จะต้องพาผู้ใหญ่ที่บ้านนะคะ ไปฉีดวัคซีนเข็มที่2นะคะ เดี๋ยวกลับมาค่ะ
5 hours later.
โอเค กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะทุกคนก็จะให้ดูก่อนนะคะว่าพอถอดแมสออกมานะ ก็จะมีความเลอะแมสอยู่บ้างนะคะ แต่ด้วยความที่เราใช้แป้งฝุ่นเซตด้วย ก็อาจจะมีคราบของแป้งในที่ติดเข้าไปด้วยนะคะ อันนี้ใส่อยู่ประมาณ 5 ชั่วโมงได้นะคะ ตั้งแต่ออกจากบ้านไปเนาะออกจากบ้านประมาณ 5 ชั่วโมง กลับมาถึงแล้วก็ฉีดแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ก็เอามาให้ทุกคนดูกันว่าประมาณนี้ ให้ดูความหลงเหลืออยู่บนผิวหน้านะคะ บริเวณช่วงแก้มเนี่ยก็ยังมีความกริบอยู่นะ จมูกตรงเนี้ยก็จะมีหลุดไปบ้างเนาะ เพราะว่าเราใส่แล้วเราก็บีบบีบบีบตรงแมสให้แนบกับจมูกใช่ไหมคะ หน้าผากอ่ะก็ยังดีงาม ส่วนช่วงคาง ที่มันจะมีปัญหาเยอะนะคะ ก็คือจะเป็นทั้งพวกรอยสิว สิวผด สิวที่เรามีสิวฮอร์โมนเม็ดใหญ่ตรงเนี้ย สรุปถามว่าชอบไหมกับตัว อ้าว ไปไหนอ่ะ อ๋อ ตัว Product ตัวนี้นะคะ เป็น Laneige Neo Foundation Matte นะคะสำหรับไมค์คนที่เป็นผิวค่อนข้างแห้ง พอใช้ตัวนี้ไปแล้ว ออกบ้านไป 5 ชั่วโมง อย่างที่บอกว่าใส่แมสตลอดเวลา ผิวยังสวยอยู่ยังได้อยู่นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้แต่งหน้าแบบกริบปิดรอยสิวทั้งหมดนะคะ บริเวณคางเป็นบริเวณที่เรามีปัญหามากที่สุดก็คือทั้งสิวผดสิวเม็ดใหญ่สิวฮอร์โมนสิวอุดตัน รอยสิวต่างๆ มากมายอยู่ตรงคางนะคะ พอเราออกไปนอกบ้าน 5 ชั่วโมงกลับมา ก็จะเห็นได้ว่า คางนะคะ จะมีรอยที่ชัดเจนขึ้นก็คือรองพื้นหลุดนั่นเองพูดง่ายๆรองพื้นหลุดนะคะ ก็ยังเห็นอย่างนี้อยู่ แต่ถามว่าโอเคไหมถือว่าโอเค เราไม่ได้ซีเรียสกับตรงนี้แล้ว ระหว่างวันไม่ได้มีการซับหน้าเลย ไม่ได้มีการเติมแป้งเลย ไม่ได้มีการทำใด ๆ ปากก็ไม่ได้มีการเติมนะคะ อยู่ในแมสตลอดเวลาจริง ๆ ถ้าเกิดใครที่อยากลองใช้นะคะ ก็ไปลองหาตามกันได้นะคะ คิดว่าในไทยน่าจะมีขายช่วงประมาณกันยานะคะ ไม่แน่ใจตามเคาน์เตอร์เนาะแต่ว่าเห็นใน Lazada LazMall เนี่ยเขามีให้ pre-sale กันแล้วนะคะ ในโปรวันที่ 9 เดือน 9 จะสามารถซื้อได้วันที่ 9 ไปกดลงตะกร้าก่อนได้เลยนะคะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้มายด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวจะทำคลิปดีๆออกมาให้ทุกคนดูกันอีกค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย